ชิมอาหารท่านสมัครเนี่ยปรากฏว่าเป็นลูกจ้าง นะฮะตรงนี้ก็เป็นอยู่ที่มุมมองที่ท่านอาจารย์อัสดางพูดนะครับ ท่านอาจารย์ครับมีอยู่อีกนิดเดียวนะครับและผมจะปล่อยให้ท่านหลายได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมด้วย อาจารย์ครับ การคาดเดา นะครับว่า ถ้าปล่อยให้มีการผ่านวาระสามไปแล้ว เกรงว่าสสลที่จะมาจากการเลือกตั้งก็ดีนะครับมาจากการคัดสรรก็ดี นะครับ เกรงว่า ประชาชน ที่จะทำประชามติ นะครับ หรือเกรงว่าสสลที่จะเข้าไปเนี่ย จะถูกครอบงำโดยพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง จึงเป็นมูลเหตุจูงใจที่จะ ก่อให้เกิด การได้รัฐธรรมนูญมาใน วิถีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย การคาดเดาการเกรงอย่างนี้ ในทางกฎหมายสามารถที่จะนำมาวินิจฉัยเพื่อระงับการจัดทำรัฐธรรมนูญนี้ได้หรือไม่ครับ ท่านตกลงกันแล้วกันนะฮะใครจะพูดก่อน
มันก็ตอบสั้นๆอ่ะคนบ้านะเด็ก ผมก็ขออภัย เถียงกับคนบ้าอย่าไปเถียงแม่
ครับ
สบายมันไม่มีประโยชน์อะไรเชิญ
เพราะตอนนี้มีข้ออ้างนะอาจารย์ เกรงว่าถ้า
ก็ผมเรียนท่านแล้วว่า
ใช่ไหมครับ
คนบ้าแล้วท่านจะไปเอาอะไร นะมันไม่มีเหตุผลที่จะมาเถียงกันนะฮะ
คือปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้ครับเพราะว่าดูเค้าโครงแล้วเนี่ย
ก็ครับก็
แน่นอนเลยไม่ต้องเป็นเงี้ย
มีทางเดียวคือจับส่งบากองสาร
ครับ
ไม่มีประโยชน์หรอกครับท่านฮะการเถียงกันเนี่ยนะฮะจะต้องอยู่ในเหตุในผลนะครับ ไม่ใช่ว่าเถียงแบบส่งเดชไปอย่างนั้นแล้วจะไปพูดอะไรกับใครได้ล่ะครับ มันไม่ได้นะฮะผมว่ากลับบ้านดีกว่าเขาจะไปยุ่งเลยฮะ
คือตอนนี้นะครับ
นะ
อาจารย์ครับ เหตุที่มีการ
คืออย่างนี้ท่านนะท่านไม่ต้องถามผมมาก
สั่งให้ชะลอเนี่ยนะฮะ
ผมพูดแต่เพียงว่าคนบ้าเหล่านี้ปกครองประเทศต่อไปไม่ได้หรอกครับ ผมยืนยันฮะ
ครับครับ
ไม่มีใครสู้
ครับ
ประชาชนเขาเข้าใจหมดแล้วไอ้ความจริงวันนี้ที่เราพูดกันประชาชนเขารู้หมดแล้ว นะครับไอ้ที่ท่านจะให้ผมไปสั่งสอนประชาชนในที่ท่านจาตุรนต์พูดผมบอกไม่ต้องไปสั่งสอนประชาชนเขารู้หมดแล้วล่ะครับ ท่านไปถามจำหมู่บ้านดูนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังผมเคยไปคุยอะไรแล้วก็เนี่ยไม่ได้ชัดว่าเขารู้ดีกว่าเราอีกครับ
ครับ
Facebook อินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยมันห้ามไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังมีคนบางคนก็ยังคิดแบบอย่างที่ว่านี่แหละก็ปล่อยให้เขาบ้าไปนะครับ ไม่มีคนบ้าที่ไหนปกครองประเทศต่อไปได้เชื่อผมนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ ครับขอบคุณอาจารย์ฮะ เป็นคำตอบสั้นๆนะครับอาจารย์พนัสเสริมไหมครับ
ใช่จะให้เสริมเพื่อที่จะตอบประเด็นคำถามของคุณใช่ไหม
เกรงหรือคาดเดาว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงมติ
ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลในการที่เขาจะนำมาสนับสนุนการคาดเดาไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ เราผมว่าเราต้องอ่านว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร ผมเชื่อว่าเขาต้องการเพียงว่าไม่ให้ขาดรัฐธรรมนูญ ไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแค่นั้นเอง เพราะนั้นถ้าว่าในที่สุดแล้วทางรัฐบาลถอย นะฮะ ทางสภาก็ถอยเนี่ยนะ พอเอากฎหมายปรองดองออกแล้ว บอกแก้รัฐธรรมนูญว่าร้ายสามก็ไม่เอาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าคำวินิจฉัยก็อาจจะออกมา พอรับได้นะครับ
เป็นความหวังอาจารย์
เพราะว่านั่นคือเจตคือสิ่งที่เขาต้องการครับ เพราะอะไรไหมฮะเพราะผู้ที่ไปร้องแต่ละคนก็มีส่วนได้เสียทั้งนั้นกับรัฐธรรมนูญนี้ ผู้ที่จะตัดสินเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องในองค์กรต่างๆมีส่วนได้เสียทั้งนั้นครับ เพราะอะไรเพราะว่ามีสสท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนสำคัญคนหนึ่งด้วยเป็นแกนนำของซีกรัฐบาลเนี่ย ท่านไปพูด แบไตไปก่อนไง บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเที่ยวนี้ต้องยกเลิกให้หมด นะฮะทั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครององค์กรอิสระต้องเอาออกให้หมด ท่านก็ตกใจที่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำนี่เพื่อป้องกันตัวท่านเอง
ครับ
นะฮะ
ครับแต่เบรกไว้
ก็ป้องกันความบ้าของตัวเขาจะได้บ้าต่อไปฮะ
ครับ ครับขอบคุณ